รียบร้อย <laughs> หมดไปเรียบร้อย กะเหลือรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะ แม่เด็บกะเข้ามาเบิ่ง ดูลักษณะไหมเนาะ บางคนก็จะว่าเรียบร้อย <laughs> หมดไปเรียบร้อย กะเหลือรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะ แม่เด็บกะเข้ามาเบิ่ง ดูลักษณะไหมเนาะ บางคนก็จะว่าคลิปจะยาวเกินไปแล้วแม่เด็บเนาะ กะพาเบิ่งแต่ข้าวโพดนี่แหละจ้า กะบ่มีหยังโชว์ มีหยังมาอวด นี่ต้มได้แล้วจ้า นี่เก็บได้พี่น้อง แม่เด็บว่าจะได้พัก <laughs> ได้พักสองมื้อ บ่ได้พักค่ะพี่น้อง มีงานทำต่อเนื่อง นี่ต้มได้แล้วจ้า เนาะ แม่เด็บว่าสิได้พักจักสองมื้อ บ่ได้พัก ทำงานต่อเนื่อง นี่เฮากำเบิ่งนี่ ปลายเพิ่น ปลายเพิ่นแน่นๆ จังซี้พี่น้อง ถ้าไปให้ไหมยุบไหมแห้งนี่ก็คือจะแก่เต็มที่เนาะ ก็คือพอแล้วนี่ ทยอยอันนี้ออกได้ โอ้ย หม่องนี้ใบหนาแฮงค่ะพี่น้อง ใบหนา เดินยาก เนี่ย ทำงานต่อเนื่องในช่วงนี้ <laughs> ทำงานต่อเนื่อง <laughs> แต่ว่าก็เมื่อยเด้พี่น้อง ตื่นแต่เช้าทุกมื้อเนาะ ตื่นแต่เช้าทุกมื้อ แม่เด็บว่าจะได้พัก <laughs> ได้พักสองมื้อ บ่ได้พักค่ะพี่น้อง มีงานทำต่อเนื่อง สัมผัสดู กำเบิ่ง ต้มได้แล้วค่ะพี่น้อง พอดีกินเลยส่ำนี้ นี่ฝักนี่ แตกเลยค่ะ แตกเลย พอต้มแล้ว ทยอยเดินเลาะสวนเหมือนเดิม คนทำสวนก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เลาะเช้าเลาะแลง เลาะเช้าเลาะแลง เนาะ บ่จำเป็นต้องฉีกเบิ่ง กำดู อันนี้คือเต็มแล้ว ฝักนี่เต็มแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ <laughs> เห็นบ่ล่ะ แบบว่าโรยยาโรยอิหยังฆ่ามดเนาะ มดเพิ่นอันนี้ มดเพิ่นมาแทะมาอันนี้ กวาดกินอันเมล็ดเพิ่นตอนที่ปลูกเนาะ สัมผัสดู กำเบิ่ง ต้มได้แล้วค่ะพี่น้อง พอดีกินเลยส่ำนี้ นี่ฝักนี่ แตกเลยค่ะ แตกเลย พอต้มแล้ว ทยอยฝักสดด้วยสองรอบเนาะ มื้อเช้านี้ เมื่อยแต่ก็ชื่นใจ พอเห็นเงิน <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ล่ะ ดูลักษณะไหมเพิ่น บางคนก็จะว่าไหมยังบ่ทันได้แห้ง ทันได้ดำ จะบ่ทันพอต้ม แต่แม่เด็บกำเบิ่ง สำหรับลูกค้าเพิ่นสั่งหลายเด้ แม่เด็บว่าไอ้ของมันเบิดเนาะ รุ่นนั้น บ่ได้เข้ามาเบิ่งป่านี่พี่น้อง บัดใดแท้ โอ้ย ขายได้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่ง หมุนป่าข้าวโพดคือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าตัวนั้นว่าจะต้มอยู่สองมื้อจังจะหมดเนาะ พอดีหมดไป มีแต่ฝักใหญ่ๆ เลยจ้า ก็ทยอยเก็บได้แล้ว อันนี้ก็เป็นตัวที่แม่เด็บซ่อมเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวซ่อมเนาะ บ่จำเป็นต้องฉีกเบิ่ง กำดู อันนี้คือเต็มแล้ว ฝักนี่เต็มแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ <laughs> เห็นบ่ล่ะ เนี่ย ทำงานต่อเนื่องในช่วงนี้ <laughs> ทำงานต่อเนื่อง <laughs> แต่ว่าก็เมื่อยเด้พี่น้อง ตื่นแต่เช้าทุกมื้อเนาะ ตื่นแต่เช้าทุกมื้อ แม่เดฟว่าจะได้พัก <laughs> ได้พักสองมื้อ บ่ได้พักค่ะพี่น้อง มีงานทำต่อเนื่อง พี่น้อง ถ้าไปให้ไหมยุบไหมแห้งนี่ก็คือจะแก่เต็มที่เนาะ คลิปจะยาวเกินไปแล้วแม่เดฟเนาะ ก็พาเบิ่งแต่ข้าวโพดนี่ล่ะจ้า ก็บ่มีหยังโชว์ มีหยังมาอวด นี่ต้มได้แล้วจ้า นี่เก็บได้พี่น้อง มีแต่ฝักใหญ่ๆ เลยจ้า ก็ทยอยเก็บได้แล้ว อันนี้ก็เป็นตัวที่แม่เดฟซ่อมเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวซ่อม นี่ต้มได้แล้วจ้า เนาะ แม่เดฟว่าสิได้พักจักสองมื้อ บ่ได้พัก ทำงานต่อเนื่อง นี่เฮากำเบิ่งนี่ ปลายเพิ่น ปลายเพิ่นแน่นๆ จังซี้ หวานชมพูยังไม่ออกเนาะค่ะ หวานชมพูเฮายังบ่ทันได้ออก อันนี้ก็เป็นสองสี แต่ว่าเป็นขาวม่วงเนาะค่ะเนาะ เป็นบ่ล่ะ ดูลักษณะไหมเพิ่น บางคนก็จะว่าไหมยังบ่ทันได้แห้ง ทันได้ดำ จะบ่ทันพอต้ม แต่แม่เดฟกำเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ เนื้อหวานเหมือนกัน ขาวไอ้นั่นไอ้เนาะค่ะเนาะ เนื้อหวานเหมือนกัน ขาวไอ้นั่นไอ้เนาะค่ะเนาะ เนื้อหวานเหมือนกัน ขาวไอ้นั่นไอ้ เดินเลาะสวนเหมือนเดิม คนทำสวนก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เลาะเช้าเลาะแลง เลาะเช้าเลาะแลง ต้มได้เนาะค่ะเนาะ ทยอยต้มได้ เลาะดูข้าวโพดกันจ้า นะ ลูกค้าเพิ่นสั่งหลายเด้ แม่เดฟว่าไอ้ของมันเบิดเนาะ รุ่นนั้น บ่ได้เข้ามาเบิ่งป่านี่พี่น้อง บัดใดแท้ โอ้ย ขายได้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งก็คือพอแล้วนี่ ทยอยอันนี้ออกได้ โอ้ย หม่องนี้ใบหนาแฮงค่ะพี่น้อง ใบหนา เดินยาก เห็นบ่ล่ะ ดูลักษณะไหมเพิ่น บางคนก็จะว่าไหมยังบ่ทันได้แห้ง ทันได้ดำ จะบ่ทันพอต้ม แต่แม่เดฟกำเบิ่ง เดินเลาะสวนเหมือนเดิม คนทำสวนก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เลาะเช้าเลาะแลง เลาะเช้าเลาะแลง ก็คือพอแล้วนี่ ทยอยอันนี้ออกได้ โอ้ย หม่องนี้ใบหนาแฮงค่ะพี่น้อง ใบหนา เดินยาก คลิปจะยาวเกินไปแล้วแม่เดฟเนาะ ก็พาเบิ่งแต่ข้าวโพดนี่ล่ะจ้า ก็บ่มีหยังโชว์ มีหยังมาอวด นี่ต้มได้แล้วจ้า นี่เก็บได้พี่น้องค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ทยอยต้มได้แล้วจ้า นี่เนาะ บ่จำเป็นต้องฉีกเบิ่ง กำดู อันนี้คือเต็มแล้ว ฝักนี่เต็มแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ <laughs> เห็นบ่ล่ะ นะ ลูกค้าเพิ่นสั่งหลายเด้ แม่เดฟว่าไอ้ของมันเบิดเนาะ รุ่นนั้น บ่ได้เข้ามาเบิ่งป่านี่พี่น้อง บัดใดแท้ โอ้ย ขายได้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่ง ต้นก็สูงคักพี่น้อง สูงแฮง อันนี้เป็นเหนียวหวานเหมือนกัน นี้จัดต่อเลยจ้า ต้นก็สูงคักพี่น้อง สูงแฮง อันนี้เป็นเหนียวหวานเหมือนกัน เรียบร้อย <laughs> หมดไปเรียบร้อย กะเหลือรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะ แม่เด็บกะเข้ามาเบิ่ง ดูลักษณะไหมเนาะ บางคนก็จะว่าเรียบร้อย <laughs> หมดไปเรียบร้อย กะเหลือรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะ แม่เด็บกะเข้ามาเบิ่ง ดูลักษณะไหมเนาะ บางคนก็จะว่า เดี๋ยวแม่เด็บพามาเบิ่งทางนี้ เดินมาดูทางนี้ ใบเพิ่นหนาแฮง งามแฮง สมบูรณ์หลาย อันนี้ต้มได้แล้วจ้า เนาะ แม่เด็บว่าสิได้พักจักสองมื้อ บ่ได้พัก ทำงานต่อเนื่อง นี่เฮากำเบิ่งนี่ ปลายเพิ่น ปลายเพิ่นแน่นๆ จังซี้ ทำงานต่อเนื่องในช่วงนี้ <laughs> ทำงานต่อเนื่อง <laughs> แต่ว่าก็เมื่อยเด้พี่น้อง ตื่นแต่เช้าทุกมื้อเนาะ ตื่นแต่เช้าทุกมื้อ แม่เด็บฝักสดด้วยสองรอบเนาะ มื้อเช้านี้ เมื่อยแต่ก็ชื่นใจ พอเห็นเงิน <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแม่เด็บพามาเบิ่งทางนี้ เดินมาดูทางนี้ ใบเพิ่นหนาแฮง งามแฮง สมบูรณ์หลาย พี่น้อง ถ้าไปให้ไหมยุบไหมแห้งนี่ก็คือจะแก่เต็มที่เนาะ อันคลิปจะยาวเกินไปแล้วแม่เด็บเนาะ ก็พาเบิ่งแต่ข้าวโพดนี่แหละจ้า ก็บ่มีหยังโชว์ มีหยังมาอวด นี่ต้มได้แล้วจ้า นี่เก็บได้พี่น้อง เดินเลาะสวนเหมือนเดิม คนทำสวนก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เลาะเช้าเลาะแลง เลาะเช้าเลาะแลง ก็คือพอแล้วนี่ ทยอยอันนี้ออกได้ โอ้ย หม่องนี้ใบหนาแฮงค่ะพี่น้อง ใบหนา เดินยาก โอ้ย เสียดายมื้อนี้เนาะ แม่เด็บว่า ที่จริงหวานชมพูยังไม่ออกเนาะค่ะ หวานชมพูเขายังบ่ทันได้ออก อันนี้ก็เป็นสองสี แต่ว่าเป็นขาวม่วงเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ทำงานต่อเนื่องในช่วงนี้ <laughs> ทำงานต่อเนื่อง <laughs> แต่ว่าก็เมื่อยเด้พี่น้อง ตื่นแต่เช้าทุกมื้อเนาะ ตื่นแต่เช้าทุกมื้อแม่เด็บก็ได้ มื้อเช้านี่ก็ตื่นตั้งแต่ตี 3 เพราะว่ามื้อเช้านี่ต้มหลายหม้อ ต้มหลายหม้อ แล้วก็มีส่ง เดี๋ยวแม่เด็บพามาเบิ่งทางนี้ เดินมาดูทางนี้ ใบเพิ่นหนาแฮง งามแฮง สมบูรณ์หลาย อันนี้ต้มได้แล้วจ้า เนาะ แม่เด็บว่าสิได้พักจักสองมื้อ บ่ได้พัก ทำงานต่อเนื่อง นี่เฮากำเบิ่งนี่ ปลายเพิ่น ปลายเพิ่นแน่นๆ จังซี้ คลิปจะยาวเกินไปแล้วแม่เด็บเนาะ ก็พาเบิ่งแต่ข้าวโพดนี่แหละจ้า ก็บ่มีหยังโชว์ มีหยังมาอวด นี่ต้มได้แล้วจ้า นี่เก็บได้พี่น้อง ต้นก็สูงคักพี่น้อง สูงแฮง อันนี้เป็นเหนียวหวานเหมือนกัน นี้จัดต่อเลยจ้า ก็คือพอแล้วนี่ ทยอยอันนี้ออกได้ โอ้ย หม่องนี้ใบหนาแฮงค่ะพี่น้อง ใบหนา เดินยากเนาะค่ะเนาะ เหนียวหวานเหมือนกัน ขาวไอ้นั่น ไอ้เรียบร้อย <laughs> หมดไปเรียบร้อย กะเหลือรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะ แม่เด็บกะเข้ามาเบิ่ง ดูลักษณะไหมเนาะ บางคนก็จะว่า ทีนี้ต้มได้แล้วจ้า เนาะ